ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสสกลนครครับ หรือช่างเสอิสระภาพนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับลงสีเรียบร้อยแล้วครับชุดของเดือนกันยานะครับชุดนี้ เป็นของชุดเดือนกันยายนแต่ว่าเดือนนี้ก็เดือนตุลาแล้ววันที่11แล้วเนาะ11ตุลาแล้วแต่เป็นของชุดเดือนกันยาเพราะว่ามันช้า นะครับ ทีแรกเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ผมว่าจะได้ลงสีนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ฝนตกนะครับมืดครึ้มทั้งวันนะครับไม่มีแสงแดดเลยนะครับโอ้โหนะครับ ช่วงนี้นะครับทำงานลำบากนะครับลำบากมากนะครับช้านะครับ ทำเสร็จนะครับ ไหนจะรอรางมาชุดนี้ไหนจะรอ แสงแดดนะครับชุดนี้โหยากมากครับชุดนี้ ผมทำไม่ได้เยอะนะครับชุดนี้ผมทำแค่10กว่าท่านเองนะครับ ทำแค่10กว่าท่านแต่รางอลูก็ส่งไปแล้ว 3-4 ท่านนะครับยังเหลือรางไม้นะครับ ชุดนี้บอกได้เลยนะครับยากทำยากมากนะครับลงสียาก รอแดดรอหลายอย่างนะครับนี่ครับ เงานะครับจริงๆตัวจริงเงาเลย นะครับ ลงให้ 3-4 รอบนะครับนะ3 รอบ 4 รอบเลยนะครับลงให้ เงาวิบวับแวววาวแน่นอนนะครับนะ นี่เป็นปืนศูนย์นะครับเห็นไหม ปืนศูนย์ลำนี้ก็ว่างนะครับนี่เป็นงานจับขวานะครับปืนศูนย์หลังต้องแข็งอยู่แล้วนะครับนะ ปืนศูนย์หลังแข็งอยู่แล้วนะถ้าหลังไม่แข็งเล็งไม่ได้นะครับปืนศูนย์นะ มันเล็งได้นะครับมันจะไม่ถนัดนะครับถ้าหลังอ่อนนะ แจ้งลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าหลังอ่อนจะเล็งไม่ได้นะครับปืนศูนย์ถ้าเป็นปืนศูนย์นะครับนี่ จะต้องหลังแข็งนะครับ เวลาเราประทับปุ๊บนะครับมันจะเข้ากับระยะสายตาเราเลยนะครับ จะไม่เหมือนพวกเล็งรางนะครับ ลงสีให้เรียบร้อยแต่ยังไม่แห้งแล้วนะครับเพิ่งลงให้ นะครับเพิ่งลงเมื่อเช้านะครับลงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนะครับ เป็นทรงไอคอมนะครับตัวนี้ เป็นทรงไอคอมตัวนี้ของคุณออยที่ชื่อ ลายสั่งมา ตัวนี้ก็เลื่อนนะครับเลื่อน พี่สะดวกรับปลายเดือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของพี่อะไรวะ ตัวนี้ปืนศูนย์ชิงชันดูครับเป็นไม้ชิงชันนะครับเงานะครับจริงๆเงาวิ่งวังเลยครับนะ เงาตาแตกแน่นอน นะครับ จับไม่ได้เดี๋ยว ยังไม่แห้งสนิทนะครับนี่เป็นชิงชัน เป็นชิงชัน ตัวนี้เป็นเซฟขวานะครับเซฟซ้ายนะครับ ถ้าเซฟซ้ายนะครับต้องทีแรกผมทำเจาะขวา พี่แกบอกผมถนัดซ้ายนะครับ นะครับ ก็คือผมก็ต้องมาเซาะขวานะครับใส่เซฟ ใส่สลักด้านขวานะครับ ใส่สลักด้านขวานะครับ ถ้าปลดซ้ายนะครับถ้าปลดซ้ายใส่สลักขวาถ้าปลดขวาใส่สลักซ้ายนะ ครับนะชิงชันม่วงนี่ กำคอประดูนะครับ แล้วก็ชุดรางนะครับนี่นะครับชุดราง ลงพร้อมกันเลยนะ ชุดราง เนี่ยครับพอลงสีตัวนี้นี่รางปืนศูนย์ตัวที่ว่างไฟในดำ โคตรสวยเลยครับผมบอกเลยสวยมากสวยมากครับรางนี้ นะแกนกลางดำเลย แกนกลางดำเลยครับตัวนี้ รางปืนศูนย์ตัวนี้เป็นของ ที่ใส่กับ ชิงชันครับตัวนี้เป็นรางแดงเลย เพราะว่าให้สีมันเนื้อสีมันเหมือนกัน นะ สัญลักษณ์ไม้เก่าก็จะมีรอยตะปูเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ รอยตะปู นะครับแต่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่อันตรายนะครับนะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่อันตรายเนาะ นะครับ เนี่ยครับลงสีเรียบร้อยกำคอ นะครับราคาพร้อมยิงนะครับถ้าเป็นกำคอทรงนี้นะ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ตอนนี้รอคิว2 เดือนนะครับตอนนี้เดือนหนึ่งไม่ได้แล้วไม่ทันนะครับ ว่าผมติดคิวลูกค้าเยอะนะครับถ้าสั่งตอนนี้ก็รอประมาณ2 เดือน นะครับ ถ้าเป็นกำคอล่องนิ้วนะครับทรงนี้ กำคอล่องนิ้วทรงนี้ก็จะอยู่ที่ 3,200นะครับตัวนี้ เงานะครับ ดูความเงา มันเงาอยู่นะครับจริงๆมันเงานะ 3,200นะครับล่องนิ้ว แต่ถ้าเป็นหลังอานแบบตัวนี้ นี่ตัวนี้ จะอยู่ที่ 3,000นะครับกำคอหลังอาน 3,000 มือสอดจะอยู่ 3,400 ตัวนี้ 3,400 ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,000 เนี่ยกำคอหลังอานนะครับ หลังอ่อนนะครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ไอคอม 3,500 นะครับไอคอม แล้วก็ของพี่ดิวนู่นครับกำลังจะลงสีตัวนี้ขัดลงรอบ โอ้ขัดใหม่อีกนะครับตัวนี้ ขัดจะลงสีใหม่ ลงไปแล้ว3รอบนะครับ ลงไปแล้ว3รอบแต่มันยังไม่โดนใจ ขัดใหม่ ขัดใหม่ลงสีใหม่นะครับ ตัวนี้ ลงสีให้พี่แกอีก ตัวนี้พี่แกติดศูนย์เพิ่มนะครับ ติดศูนย์เพิ่ม เดี๋ยวพาไปดูราง นะครับ ของพี่ดิว นะครับเป็นปืนศูนย์ รางอลูปืนศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์เปิดข้าง นะครับเวลาเล็งก็เล็งตรงเนี่ย ตรงงามๆเนี่ยแล้วก็เล็งเลยจุดแดงๆเห็นไหม นี่ มันเข้างามแบบนี้นะครับนี่ ถ้ามือเรานี่มันนิ่งอยู่แล้วมันมีศูนย์เล็ง มันนิ่งปุ๊บเราเล็งตรงมันปุ๊บปุ๊บนะครับเราก็ยิงเลยนะครับ เป๊ะๆแน่นอน ปืนศูนย์เปิดข้าง รางอลูนะครับ หรือว่าจะเป็น ใต้ท้องรางก็มีเหมือนกันนะครับรางปืนศูนย์อลูมีเนียมนะครับ มีเหมือนกันนะครับลอดใต้ท้องรางเลยนะ มีเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจเนาะ ก็ทักมา สอบถามได้นะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ ถ้าเป็นไลน์นะครับเบอร์โทร 098 625 3806 นะครับเบอร์โทร ID Line นะครับอันเดียวกันเลยนะครับ หรือจะทักมาทางเพจก็ได้นะครับทางเพจก็จะเป็น ทางเพจนี่ช่างเสอิสระภาพนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับ ทางเพจ แต่ทางเพจผมจะไม่ได้ค่อยได้อัปเดตนะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งจะอัพทีหนึ่งทางเพจแต่ถ้าเป็นทาง Facebook ผมจะอัพทุกวันนะทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะบ่อยๆนะ เพราะว่าผมทำเสร็จชุดหนึ่งผมก็จะอัพลงให้ดูเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเนาะ นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่ๆนะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชุดนี้ก็เดี๋ยวรอลงรอแห้งอีก2วันนะครับ นับเลย พรุ่งนี้วันที่อีก1วันมะรืนอีก1วันนะครับ แล้วก็วันถัดไปคือประกอบแล้วก็ส่งนะครับ น่าจะไม่เกินนี่แหละภายในอาทิตย์นี้แน่นอนนะได้ส่งแน่นอน เพราะว่าลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงฝนจะตกนะครับ ฟ้าจะร้องแผ่นดินจะไหวนะครับ ก็ได้ส่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ครับยังไงก็ต้องได้ส่งเหมือนเดิมเพราะว่าลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆนะ สวัสดีครับ